สวัสดีค่ะ ช่วงเวลายามเย็นค่ะ วันนี้สาก็จะมาตัด พริกเนาะ chilli เนาะก็ มันสุกเยอะแล้วค่ะ นี่เนาะ ก็จะตัดไปไว้กินเนาะ ถ้ากินไม่ทันก็จะแช่แข็งไว้ค่ะ นี่ค่ะ ว่าจะตัดหลายวัน แต่ว่าก็ไม่มีเวลาตัดเนาะมันเยอะเกินค่ะ ตอนนี้มันสุกแล้วค่ะ ก็ต้องมาตัดแล้วค่ะ นี่ค่ะ แดงสุกเต็มต้นเลยค่ะ นี่เนาะ นี่ค่ะ สุกหมดแล้วเนาะตอนนี้ก็ ลงมือตัดเนาะ อันนี้จะเป็น ใบแมงลักหรือว่าผักอีตูค่ะ นี่ อันนี้สาปลูกแทรกเนาะมันก็งามแล้วค่ะดอกเยอะแล้วต้องตัดออกค่ะ ถ้าเราไม่ตัดดอกออกเนี่ยมันจะแก่ค่ะ เดี๋ยวมันจะต้นมันจะตายเนาะเสื่อมโทรมค่ะ เนี่ยต้นนี้ก็นี่ค่ะ อีตูค่ะ แล้วก็มี ต้นนี้อีกต้นเนาะนี่ค่ะ ก็เริ่มแก่แล้วค่ะไม่ตัดออกเนี่ยมันจะตายค่ะนี่ค่ะ พริกก็งามค่ะ ลงมือตัดกันเลยค่ะ มาลงมือตัดกันเลยค่ะ สาก็จะเริ่มตัดจากกระถางนี้เนาะ กระถางนี้จะเป็นกระถางที่ไม่ค่อยงามค่ะ แต่ก็มีพริกพอให้ได้กินเนาะ ก็สุกเยอะแล้วค่ะเนี่ย ก็ตัดตัวที่มันสุกเนาะ ก็จะมีลูกแบบว่าเป็นลูกใหญ่เนาะแล้วก็ลูกเล็กค่ะ ผสมกันไป อันนี้มันก็คงจะเป็นคล้ายๆพริกขี้หนูค่ะ ก็เผ็ดนะคะ อันนี้สาซื้อมาเนาะจากร้านค้าค่ะ ก็อันนี้ชุด2นะคะ รอบ2ค่ะ ที่เขาออกให้กินเนาะดกเหมือนเดิมค่ะ ก็จะตัด แล้วก็สาก็จะตัดพวกใบมันออกเนาะก็เอาปุ๋ยใส่บำรุงเหมือนเดิมค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นมาให้กินเหมือน รุ่นนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นรุ่นที่3ค่ะ เพราะว่ามันจะมีแบบถ้าเราบำรุงแล้วมันจะขึ้นมาเป็นรุ่นๆค่ะ นี่มีแต่แบบงามๆเนาะ อันนี้ก็นี่ค่ะยังไม่สุกเท่าไหร่ ก็จะทิ้งไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ จะทิ้งไว้ก่อนมันยังเริ่มแบบออกแดงๆนิดนึงเริ่มเขียวค่ะ เขียวแดงๆมาค่ะ ลงมือกระถางที่2เนาะ มาค่ะตัดค่ะ <laughs> เมื่อกี้นะคะ สา ตัดเนาะก็ลืมกดวิดีโอค่ะ ลืม ทำวิดีโอค่ะ ก็ ตัดเท่าที่เรามีเนาะนี่เนาะโอ้ยมันดกมากค่ะต้นนี้แต่สาตัดหมดแล้วค่ะนี่ค่ะ <laughs> ลืมกดเป็นแบบถ่ายวิดีโอค่ะเนี่ยเนาะก็เหลือแค่นี้ก็ให้ดูแค่นี้เนาะ ต้นนี้ดกมากเลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าต้นที่แบบว่ามีทั้งใบแล้วก็มีแบบ เป็น หมากเขาดกมากเลยค่ะ บางครั้งเราก็ต้องแบบว่ารู้จักเนาะปลูกผักไว้กินนั้นต่างประเทศมันแพงค่ะเนี่ยเนาะ เนี่ยนะก็จะเดี๋ยวนะให้ดูค่ะ เมื่อกี้แบบว่ามีแต่ลูกสุกๆนะต้นนี้เนาะเหมือนที่สาถ่ายเมื่อกี้นะแต่ว่าลืมกดวิดีโอถ่ายค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ดู ที่มันเหลือเนาะนี่เนาะ ใบเขาเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็ตัดหมดแล้วเนาะ ก็จะเหลือนี่เนาะ ที่มันแบบออกส้มและก็เขียวเนี่ยเนาะ ก็จะยังมีแต่ว่าใบเขาจะเยอะมากเลยค่ะนี่เนาะ มันก็จะมีสีเขียวอยู่ค่ะ มันอาจจะเป็นที่พันธุ์เขาด้วยค่ะ ใบเขาเยอะเนาะ เดี๋ยวสาจะตัดใบเขาออกหมดเลยค่ะ ตัดทิ้งไปเลย เนี่ยค่ะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้โอ้ยมัวแต่พูดค่ะ ลืมกดวิดีโอค่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ให้ดูเนาะ ก็ได้เยอะนะคะ ก็ สาก็จะตัดใบนี้ออกไปเนาะเนี่ยค่ะ ใบเนี่ยตัดไม่ให้เหลือค่ะ เพราะว่าเราจะ ให้เขาขึ้นมาใหม่เนาะ เป็นรุ่นที่3เนาะ อันนี้จะเป็น รุ่นที่2นะคะ ที่แบบว่า ขึ้นมาให้กินเนาะ ตัดใบเสร็จก็สาก็จะ เอาปุ๋ยใส่บำรุงค่ะ ให้เขาแบบงามเนาะ นี่ค่ะ ก็ เราจะได้กินรุ่น3ต่อไปค่ะ อยู่ต่างประเทศต้องรู้จักปลูกผักไว้กินเองค่ะ แต่ก็อยู่แต่ที่อุณหภูมิแต่ละเมืองเนาะ แต่เมืองสาก็คือโชคดีอย่างคือมันจะอากาศจะคล้ายๆเมืองไทยค่ะ แต่ถ้าหน้าหนาวแล้วหนาวจัดเหมือนแถวเชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่เชียงรายจะหนาวประมาณนั้นค่ะ แต่ผักก็พอขึ้นให้กินค่ะ ก็โชคดีไปเนาะ บางเมืองเขาแบบว่ามีแต่น้ำแข็ง มีแต่หิมะนี่ก็แบบเนาะ ต้องแบบเขาต้องปลูกในเรือนเพาะชำอะไรอย่างนั้นนะคะ เมืองสาอยู่เนี่ยมันหนาวก็หนาวจัดเหมือนที่พูด แต่ว่า ก็ผักก็พอขึ้นเหมือนเมืองไทยค่ะ เนี่ยสาก็จะตัดใบมันออกเนาะเนี่ยตัดมีแต่ใบใหญ่ๆค่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะคะ ใบเขานี่จะเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าลูกเขาก็ดกเหมือนกันค่ะ นี่เนาะ นี่ แล้วก็ตัดใบนะคะนี่ สาก็จะตัดใบเขาออกนะคะ ตัดออกให้หมดค่ะ ตัดเสร็จก็จะเหลือแบบว่าเอาปุ๋ยมาบำรุงเนาะ คือแบบว่าไม่ให้เขา แย่งอาหารกับ อะไรนะเมล็ดของเขาเนาะ แล้วพริกก็จะเกิดมาให้เรากินใหม่ค่ะ ก็ตัดไปค่ะ โห กว่าจะตัดเสร็จนะคะ ใช้เวลานานค่ะ ใบเยอะมากค่ะ ถ้าไม่ตัดนี่คือว่าเรากลัวแบบว่าเขาจะแย่งอาหารกันเนาะ กับ ผลของเขาอะเนาะ อันนี้จะเป็น รุ่น2ค่ะ ต้องตัดค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีดอกขึ้นมาใหม่เนาะ เนี่ยค่ะ สาก็จะให้มันแตกดอกขึ้นมา เราก็จะได้กินไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าหน้าหนาวเรารู้จักแบบว่าบำรุงมันก็จะพอมีกินอยู่ค่ะ ต้นพริกนี่จะเป็นอะไรที่แบบว่าทนหนาวค่ะ ทนแดดแล้วก็ทนหนาวค่ะ เมื่อกี้นะคะ เนี่ย สาให้ดูรอบหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้ก็นี่ค่ะ นี่ก็ได้เยอะอยู่นะคะ เนี่ย ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ กินคนเดียว ลูกๆก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ค่ะ และสาก็ซื้อพริกแห้งมาไว้ด้วยค่ะ แล้วก็บางทีเราก็กินพริกแห้งเนาะ เมื่อกี้ค่ะไปเอาเก้าอี้มานั่งค่ะเพราะว่า <laughs> นั่งยองๆไม่ไหวค่ะปวดขาค่ะ ใบเขาเยอะมากเลยกว่าจะตัดเสร็จเนาะ ก็เลยไปเอาเก้าอี้มานั่งค่ะ สาเห็นมิมี่เดินมาค่ะเดี๋ยวจะให้ดูมิมี่เนาะ เขามากินอาหารค่ะ นะคะมิมี่มาแล้วมิมี่ มิมี่ นี่ค่ะเขามานั่งเขาเดินมาเมื่อกี้เนาะสาตัด ใบพริกอยู่เขาก็เดินมาเมี้ยวเมียวไม่เมียวอยู่ อันนี้เขาจะมานั่งดูวิวทุกวันค่ะแล้วก็มาจับ มารอดักจับหนูค่ะมิมี่ <laughs> มองกล้องใหญ่เลยมองสาเนาะ <laughs> นี่ค่ะ สาก็ไม่ได้ทำคลิปมิมี่หลายวันแล้วเนาะนี่ ซูมให้ดูนะคะ อาจจะสั่นนิดนึง เอาอย่างนี้ดีกว่านี่เนาะ <laughs> อันนั้นจะเป็นกระสอบ มวยค่ะลูกสาวซื้อมาไว้ชกมวยค่ะออกกำลังกายค่ะ อันนี้มันหล่นค่ะเขาก็เลยเอาดึงลงมาก่อน เดี๋ยวจะแขวนใหม่ค่ะ มุมนี้เนาะมิมี่เขาจะมาดักจับหนูค่ะเพราะว่าข้างบ้านเนาะเหมือนที่สา ทำคลิปนั่นแหละค่ะมันจะเป็นแบบเล้าไก่เนาะมันก็อาจจะมีหนูค่ะนี่ค่ะมิมี่ จ้องใหญ่เลยเรามองเขาก็จ้องใหญ่เลย <laughs> เสียงอะไรมิมี่ตกใจละ <laughs> ลูกสาวนั่งซ่อมจักรยานค่ะก็เลยทำอะไรหล่นมิมี่ก็มองใหญ่เลย อันนี้จะเป็นปกติของเขานะคะเขาก็จะมานั่งจ้องอย่างนี้แหละค่ะ น่ารักเชียว <laughs> ตัดใบพริกต่อค่ะ <laughs> ให้มิมี่นั่งชมวิว เขามานั่งเล่นประจำทุกวันค่ะก็จะมาอย่างนี้เนาะ สาก็ไม่ได้ทำคลิปมิมี่นานแล้วเนาะ ถางนี้ดู ใบเยอะมากค่ะ กว่าจะตัดหมดเนาะ เนี่ยค่ะก็ตัดได้เยอะแล้วเนาะนี่ค่ะก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ใบเขาเยอะมากเลยค่ะนี่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สาจะมาตัดใหม่ค่ะวันนี้มืดแล้วเนาะเดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อน นะคะหน้าหนาวมันจะมืดเร็วค่ะกระถางหนึ่งเนาะกระถางนั้นก็ยังไม่ตัดค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้สาจะมาตัดใหม่ค่ะ ตรงนี้นะคะสาก็จะเอาปุ๋ยมาบำรุงค่ะ เนาะก็จะได้พริกใหม่ค่ะอันนี้พาดูดอกไม้ค่ะ ดูสวยค่ะดอกดาวเรืองกำลังงามค่ะอันนี้ไปซื้อมามันมีหลายแบบหลายสีนะคะสาก็หวานหวานไปเนาะแล้วทีนี้แบบ เขาขึ้นมาเยอะนะคะก็หวานหวาน ก็มาขึ้นในตรงนี้ค่ะตรงร่อง <laughs> ปูนค่ะ นี่เนาะก็สวยดีค่ะก็เลยไม่ถอนออกไปค่ะมีสองต้นค่ะต้นนู้นก็นู้นค่ะ กำลังงามค่ะวันนี้ค่ะอีกอันนึงสีเหลืองค่ะสามต้นเนาะ ก็สวยดีค่ะ มีดอกไม้ก็สดชื่นค่ะ ก็เอาให้ผึ้งมาผสมเกสรให้ด้วยเนาะ นี่ค่ะ วันนี้สาก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดูดอกไม้สวยไปพลางๆค่ะ เห็นแล้วสดชื่นค่ะ